สวัสดีค่ะคือมัวแธอนอกกล้องเสาจันทำไมมัวจ,มจังเลยน,ะนี่มัวไมคะมัะมะมะวไหมเสาจันมาซื้อไอ้นี่ซื้อยกเซ็ตของซื้อตู้เย็นอันนี้เสาจันซื้อตู้เย็นอันนี้ค่ะอันนี้ซื้อตู้เย็นอันนี้ทรงนี้ค่ะทรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลยแล้วก็ก็จะมีเตาแก๊สเครื่องล้างจานอันนี้คือไมโครเวฟนะคะแล้วก็ตู้เย็นซื้อยกเซตเลยตอนนี้สามีกำลังไปจ่ายตังะคะ่ะเราจ่ายตังสดเลยนะคะ เตาแก๊สก็คงจะเป็นระดับนี้เตาแก๊สจะเป็นระดับนี้ค่ะเตาแก๊สระดับนี้ค่ะคงจะเป็นระดับนี้แหละประมาณนี้ <c oughs> แต่ไม่มีแต่ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้แต่ก็จะมาอยู่ข้างล่าง เสร็จแล้ว,เส,ลวเสร็จแล้วปะพี่ว่ากับเราทุกอย่างได้ข้าวเน็ไปแล้วค่ะอาเซียไปแล้วปะป๊าที่นี่เหมือนที่นี่เลยนี่ไง Look ladies the flash I l i k e it. the flash one You think that's what ours looks like? No, this America Kitchen aid. But the, on top the flat. A little, bitty mm -hmm. It's good. Let's go. May I see them. Papa? Here our Shem. ไม่ใช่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 อันนี้มัน LG ของเรามันซัมซุงอะไรเนี่ยว้าวปะเมื่อเมื่อโอ้ยุสีเด็กเขาเตอ you know what maybe the counter l i e s from the from the dishwasher maybe we c h e n g e because you see the broken in the bottom this one broken this one l i e s I don't know you know But I love this style. Pa pa. Let the counter. Pa. You see the drawer in the house? You ask her about drawer like this. We we broken, right? uh -huh. it's more easy than to fix. Right? Ừ ไปดูมั้ย? Uh, my... go, go look. Now, โอเคิดว่าเราไม่แบอยา่เสียงอยากพูดสียเออโอเคปะเมื่อเมื่อสันยานี่ซับเนอร์วอเอร์ซอมเนอร์ใช่ไหมฉันไม่รู้ไปไปกันละ้วกลับบ้าน มามาแล้วมาแล้วแล้วมาชอบเรัยนะซีลิงแฟมงนที่าร์สอือหือใช่ไปพากันปิดหน้า อะไรเดียอไปริงรูมใช่มัวัทออลี่ปป้าออลี่ยวันี่สิ a อย่าออลี่ why า h y า k e ออบงพัรอ For l i อ e แ Oh oh oh, <coughs> sorry. Where we go? Right here. bye to. Bye, cả. Hẹt gặp